ทิวลิปเราจะเอาแบบนี้ลูกเป็นถุงเนี่ย เราซื้อเยอะ50หัวนี่ อันนี้เท่าไหร่
Found it. Here you go. We're done. We're done. We're done. But you're done burying it.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้บีจะพาเด็กๆ แล้วก็ทุกคนไปปลูกทิวลิปกันค่ะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูตั้งแต่ตอนที่พวกเราไปซื้อหัวมันเลยนะคะ ว่าเราไปซื้อมายังไง ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามทางรถไฟนะครับ อีโกเลียม
Wow. It's a pumpkin roll.
ทุกคนคะ ที่นี่เขาบ่มีเสียมคือบ้านเฮามีแต่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวบีจะให้ดู
Me.
มีแค่อันแบบนี้ค่ะ ที่ใกล้เคียง นี่ อย่างเงี้ย พอดีอันเก่าที่บ้านมันพังแล้วบีก็เลยว่าจะมาซื้อใหม่ โอเคเนาะไป
I want to go through.
เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วย This one two this one two this one two สุดท้ายพอดี Purple one too.
Stop. Mommy.
อันนี้ทิวลิปเราจะเอาแบบนี้ลูกเป็นถุงเนี่ย เราซื้อเยอะ50หัวนี่ อันนี้เท่าไหร่20เหรียญค่ะทุกคน น่าจะประมาณ600บาท
Mom.
เนี่ย
Four.
50เหรียญ And we need a yellow. นี่ เอาสีเหลืองด้วยค่ะ ให้เยอะอยู่นะถุงละ600ค่ะ20เหรียญ โอเค ว้าย อันนี้สวยมากทุกคนนี่ มันจะมีขนขนอยู่ตรงเนี้ย เอาด้วย มันมีกี่หัวเนี่ย มันมี8หัวเองค่ะ7เหรียญ ประมาณ7 3 21 2ถุงก็พอ เดี๋ยวปีหน้าค่อยเพิ่มอีก
There's a planting.
You want that? <laughs>
That's what a flower be.
Okay, go check out. But stay right here. You good? เสร็จแล้วค่ะทุกคน หมดไปทั้งหมด 83 เหรียญ 50 เซนต์ค่ะ โอเคเรียมนั่งได้แล้วลูก อ่ะ
We're going that way, Mommy.
เรียม sanitizer เอามือมาเร็ว sanitizer
Mommy, we're
อ่ะ
going.
sanitizer เร็ว ถู ถูใส่มือลูก ถูให้ทั่วทั่ว โอเคค่ะ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวบีจะพาขับรถไปดูรอบๆเมืองนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นย่าน downtown เนาะ เป็นย่านธุรกิจก็จะมีห้างร้านบาร์ร้านอาหารบริษัทต่างๆ ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณของมหาวิทยาลัยนะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนรอข้ามถนนแบบนี้ เราต้องหยุดรถแล้วให้เขาข้ามถนนไปก่อนค่ะ ตอนที่บีถ่ายทำนี่คือใบไม้มันเพิ่งเริ่มจะเปลี่ยนสีเองนะคะทุกคน เมืองที่บีอยู่นะคะ เป็นเมืองขนาดกลางนะคะ มีประชากรทั้งหมดประมาณ 74,000 กว่าคนเนาะ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านเราไปปลูกทิวลิปกันดีกว่า อ่ะ มา $1 เอา $1 มาค่าน้ำมา $1 โอเค
ขอบคุณจ้า
โอเค
$1.
Yes เดี๋ยว พี่ลูน่า
I'll win.
Google Meet เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปลูกทิวลิปกันค่ะ
Ooh, a little blankie.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวบีจะปลูกตรงบริเวณใต้ต้นไม้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าบริเวณตรงเนี้ย คือบีจะปลูกทุกปี ปีก่อนๆบีปลูกไว้แล้วก็จะมีเยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าบีอยากให้มันขึ้นมาเต็มเลยค่ะ บริเวณนี้ ดูหน้ามันโดนหัวทิวลิปเก่าเปล่า เบาๆสิลูก มันปลิวไปหมดแล้วน่ะ
Mommy, I wish I could have that shovel.
ก็ช่วยแม่ถกนะลูก
Please, I want to try.
นี่ค่ะทุกคนพวกเราซื้อมาเยอะมากเมื่อวาน <laughs> นี่ อันนี้หัวทิวลิป เดี๋ยวบีจะเปิดให้ดูนะคะ
Hey, what's inside? What's in there?
หัวทิวลิป โอเคไหน เอามาให้ทุกคนดูหน่อยสิ อันนี้คือหัวทิวลิปนะคะทุกคน <laughs> ลักษณะคล้ายๆไอ้หอมหัวแดงบ้านเราเลย
Do we take this off?
แต่มันจะหัวใหญ่ๆ เดี๋ยวบีจะแกะเปลือกออกให้ดูเนาะ โอเคนี่ หัวมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าแกะออกข้างในมันก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกกันแล้วค่ะ ลูน่าเอามาหย่อนตรงนี้ลูกมา
Okay. Dig it. Yeah.
เอาให้ห่างกันประมาณ ไหน
Get some more! Wait, Mommy, I want to try. I want to try.
มันมีเยอะลูกเราต้องรีบทำให้เสร็จโอเค
I want to help. Yeah. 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 Take that. Take that. You found it. Whoa. Hey, I found another one. Wait, look, I found another one.
เอาทิวลิปมาอีกไป เตรียมอะไรเฮียลูกวางตรงนี้ ตรงนี้ครับ วาง ลงไป
There, they're all buried.
Good job
My, look at.
ไปเฮีย
Oh,
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วางลงไปเลยลูก
water.
วางลงไปเลยครับวางไปอย่างนี้โอเค Good job
Oh. Here you go. We're done. We're done. We're done. But you're done burying it. You're gonna be dead in no time. You seaweed. See, we are strong.
เดี๋ยวแม่ขุดอีกเรียบ
I'm gonna get some more seaweed out.
โอเคพู ลงไปลูก
You are not
ใช้นี้สิลูกมือจะได้ไม่เปื้อนเอาสีเขียวๆนะลูก โอเค Good job
Mommy, I want to talk.
อ่ะพ่อ
One, mommy. I see that my look. I see that green, mommy. Then, mommy. The orange.
โอเค ถมดินลูก
Mommy, I want my turn. Done, done. Mommy.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ภารกิจปลูกทิวลิปของพวกเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีปีหน้าเลยนะคะ ช่วงสปริงประมาณเดือน เมษา มีนาเมษานะคะ ว่ามันจะออกดอกสวยไหมเดี๋ยวบีจะถ่ายไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกเร็ว บ๊ายบาย
No!
โอเคค่ะ เอาขึ้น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 ไป
Whoa!